ไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี เพราะน้ำดื่มสิงห์เก็บคุณค่าดีๆจากแร่ธาตุในน้ำเปล่าไม่ให้หายไป ดื่มดูจะรู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีครับสมาชิก GRID START ครับตอนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งวันนี้มาในอีกหนึ่งเวอร์ชั่นซึ่งเป็นเวอร์ชั่นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นนะครับที่หลายคนเองก็คงจะเอ๊ะสัปดาห์นี้จะมาคุยกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนที่หลายๆคนเองก็คงจะตามหาสำหรับคนในรุ่นก่อนๆนะเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนนี้ถ้าใครไม่รู้จัก กำธร นะครับชูนุกูลวงศ์ ก็คงไม่ใช่แล้วล่ะเพราะเขาเป็นคนที่โดดเด่นออกค่อนข้างเยอะนะสำหรับรถจักรยานยนต์โดยเฉพาะบนถนนหลวงเนี่ยในยุคก่อนๆเนี่ยนะครับเขาก็เด่นพอสมควรเลยแล้วหลังจากนั้นก็หันเหเข้ามาสู่การแข่งขันที่เอ่อเรียกว่าถูกในระเบียบในระบบนะครับก็เข้ามาอยู่การแข่งขันในประเภทแบบรถจักรยานยนต์ในสนามแข่งอย่างถูกต้องมาอยู่กับทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะระดับเป้งๆมีใครบ้างเดี๋ยวไล่เรียงกันต่อไปแล้ววันนี้ถึงวันนี้เขามาทำงานเกี่ยวอะไรแล้วมาอยู่ตรงไหน
สวัสดีครับ
อาชีพ ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่โลดแล่นอยู่บนความเร็วเราใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะครับมาค้นหาคำตอบจาก กำธรชูนุกูลวงศ์หรือในอดีตเราเรียกว่าจิ๋วจรวดนะสวัสดีแกสวัสดีแกสวัสดีครับสวัสดีครับเอาละวันนี้วันนี้แกต้อง
อ่ะสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ
เอ่อเขาเรียกอะไร ตอบโจทย์ให้กับคนที่เขาถามหา
ครับ
ที่สมัยก่อนมันเป็นแฟนคลับเพราะแต่ก่อนมันไม่มีโซเชียลไง
ครับไม่มีโซเชียลครับ
อ่าแต่ก่อนนี่ถ้าจะรู้รู้ว่า กำธรชูนุกูลวงศ์จะไปตรงไหนอะไรยังไงต้องดูจากมือถือไอ้เจ๊ไม่ดูจาก
ดู
นิตยสาร
นิตยสารอย่างเดียวครับยุคยุคไม่มีสื่อครับนิตยสารล้วนๆครับ
เอ อ เอ อ เออชื่อจริงนามสกุลจริงคือ
กำธรชูนุกูลวงศ์ครับ
เออเป็นคนที่ไหน
คนกรุงเทพมหานครโดยกำเนิดครับ
นี่ถามจริงนะตอนนี้แกบตอบได้ไหม
ครับ
ชื่อเล่นแกบเนี่ยมายังไงอ่ะ
คือเมื่อก่อนเนี้ยครับเขาเห็นผมตัวเล็กเขาก็เลยเรียกแกบฮะ
เออ
เขาเลยเรียกแกบชื่อจริงๆอ่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยผมอ่ะชื่อเล่นผมชื่อหนึ่ง
<laughs> แกบ เออเออ
ผมชื่อหนึ่งแต่เขาเรียกผมว่าแกบติดปากกันเพื่อนๆก็เลยเรียกแกบกันทั้งหมด
แกบ โหไอ้แกบไอ้ไอ้เงี้ยละอ๋อเออแล้วเป็นคนที่คนที่จังหวัดไหน
ใช่ครับใช่ครับป๋า ถูกครับ คนจังหวัดกรุงเทพมหานครโดยกำเนิดใช่ครับอยู่กรุงเทพครับเขตภาษีเจริญครับ
อ๋ออยู่กรุงเทพเหรออยู่เขตไหนแถวไหน เขตเจริญ
ใช่ครับอยู่เขตภาษีเจริญครับตำบลปากคลองฮะโรงเรียนวัดนวลนรดิศ
อืมอ๋อ อ๋อนี่เด็กเทพดิ
ใช่ครับ
เด็กนะอ๋อก็อยู่ตรงนั้นมาตลอดเลย
ครับผม อยู่ที่นั่นตลอด
แล้วเริ่มเติบโตมานี่มันก็ชีวิตมันมีส่อให้ ส่อให้เห็นไหมว่าเราชอบรถแข่ง
ชอบชอบมอไซค์ครับเพราะพี่ชายพี่ชายไปดูพี่ชายครับ
ตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ เออ
ผมขี่จักรยานแล้วดูพี่ชายพี่ชายบ้ามอเตอร์ไซค์ครับ
เออ
ก็เอารถไปจ้างคนนู้นคนนี้แต่งถนนหลวงนะครับเมื่อก่อนไม่มีสนามแข่งนะฮะ
เออเออ เออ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 
ไม่มีสนามแข่งมากมีแต่เป็นรอบสนาม
เออเออเออ
ไม่ใช่ drag bike แบบสมัยนี้ฮะ
เออเออเออ
ก็ชอบรถรอบสนามก็เลยไปดูพี่เขาแล้วทีเนี้ย เอารถไปจ้างแต่ง
อืม
เริ่มต้นของชีวิตที่พลิกผันคือ แว้นอยู่บนท้องถนนนี่แหละครับแต่
เอารถอะไรไปแว้น
เอาโนวาครับ
รถใคร
รถซื้อเองครับเก็บตังค์ครับ
เอาแล้วตอนนั้นทำชีพอะไรอ่ะ
ไม่เลยครับวิ่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไป
อายุอายุเท่าไหร่ตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นนะครับอายุตอนนั้นเพิ่งจะมหนึ่ง
เพิ่งมหนึ่งเองนะ
ใช่ครับสิบสามปีฮะเข้าไปสิบสอง
เออเออ
สิบสามปีเนี่ยครับ
ก็เก็บเงินซื้อรถแล้ว
รับจ้างเขาก่อนครับรับจ้างเขาขี่วิ่งเมล์
รับจ้าง วิ่งเมย์ เหรอ
ไม่มีรถครับ
อยู่ที่อยู่ที่แถววัดวัดดวนแถวบ้านนะนะเออ
วัดนวลนรดิศซอยวัดนวลนรดิศเลยครับ
เออเออก็วิ่งเก็บเงิน
ใช่ครับเก็บขอพ่อแม่พ่อแม่ไม่ให้
จำได้จำได้ไหม คันละเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นรู้สึกว่าจะสองหมื่นกว่าบาทครับ
<laughs> สมัยนี้เป็นแสนเลยนะเดี๋ยวรถรถคันเป็นแสนเดี๋ยวนี้สองหมื่นเก็บกี่เดือนอะถึงจะได้
ใช่ครับใช่ครับ เกือบเกือบปีครับ
เกือบเกือบปีเหรอ
เก็บเกือบปีครับ
พอได้มาปั๊บไปซื้อเลย
ไปดาวครับแล้วก็ผ่อน
อ๋อผ่อน
ครับ
ใช้วิธีหาเงินดาวก่อน
ใช่ครับหาเงินดาว
อ่าดาวดาวรูปคันคันนั้นคือรถ
สมัยก่อนนี่ครับสามพันห้าฮะ
เออเออเออ
สามพันห้าดาวสามพันห้าแล้วส่งเดือนละสองพันกว่าบาทนิดๆสมัยก่อนเมื่อสามสิบปีที่แล้วก็สูงอะครับ
เออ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  เออโอ้สมัยนี้เยอะนะสสมัยนี้หรูหลายพันเลยเป็นหมื่น
ครับ ก็วิ่งเก็บเที่ยวหนึ่งก็เที่ยวละสิบบาทห้าบาทก็เก็บไปเรื่อยครับ
อืมอืมอืมแล้วตอนนั้นก็คือเก็บมาประมาณเกือบปี
เก็บ ใช่ครับ
แล้วก็เอาไปถอยรถมาดาวมา
ครับใช่ครับ
เอารถอะไรมา
เอารถโนวาครับ
ก็เอาเอาเอามาทำไม
เอามาเพื่อจะเอามาขี่เนี่ยแหละครับ
ขี่รับส่งผู้โดยสารเหมือนเดิม
ใช่ครับ
วิ่งเมล์เหมือนเดิม
ใช่ครับ
แล้วจุดหักปัดเปลี่ยนไม่เกิดไง
พูด คือเห็นเขาแต่งรถนะครับสมัยก่อนเขามีสำนักก็รถอะไรมันวิ่งจังวะ
อ่า เออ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 
ก็เลยเอาไปจ้างเขาแต่ง
คือขี่รถอะก็คนซ้อนก็ปกติแล้วก็ขี่ปกติแต่มันมันแรงจัง
ครับ ดูตอนกลางคืนครับไม่หลับไม่นอนครับ
อ๋อ
แอบออกมาดูครับ
เออเออเออก็
ไม่หลับไม่นอน
บอกได้เพราะรถมันผ่านมาแล้วสามสิบกว่าปี
ผ่านไปแล้วครับ
ไปดูที่ไหน
ดูที่ถนนเนี่ยครับดูตรงนั้นเลยตอนนั้นเดอะมอลล์เพิ่งเปิดใหม่ๆครับเดอะมอลล์เพิ่งเปิดใหม่ๆเส้นถนนตัดใหม่ท่าพระนะครับเดอะมอลล์เพิ่งเปิดใหม่ๆ
อืม เดอะมอลล์อ่า เออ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 
ก็เลยเห็นเขา
เออเออ
มันไม่ได้มาจากมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวครับตุ๊กตุ๊กอะไรก็แข่งกันอยู่ตรงนั้นนะครับบนท้องถนนทั้งหมด
เออเออ เออเออ เออรถกระบงกระบะเต็ม
ใช่ครับเต็มท้องถนนกันหมดก็เลย
อ่าอ่า เพราะว่าถนนยังไม่เปิดด้วย
ใช่ครับถนนยังไม่เปิดก็เลยเห็นตรงนั้นก็เลยกลายเป็นจุดประกายครับ
อืม อ๋อเพราะจากบ้านเนี่ยกับ กับไอ้ถนนเส้นเนี้ยมันก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่
ไม่ไกลกันครับมันก็ใกล้ๆกัน
กลางวันก็วิ่งรับ
ครับ
รับรับคนโดยสารกลางคืนก็แอบไปดู
ใช่ครับ แอบไปดูเขา
อ๋อแล้วนี้ก็จุดประกายเลยปั๊บ
ครับผม คือต้องทำยังไงให้รถวิ่ง
เอาไงวะ โอ้แล้วอะไรแล้วยังไง
ก็คือเห็นรถที่เขามาวิ่งนะครับเขาปล่อยเชงถนนนอกครับ
เออ เออเออ เออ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 
เขาปล่อยเชงถนนนอกก็กลายเป็นอยากรู้ฮะว่ารถคันนี้มันรถใคร
เออเออเออ เออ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 
รถเขาวิ่งจังก็เลยไปเจอกับพี่เล็ก
เออ เล็กไหน
วิษณุเงินอุดม
อันนี้ก็เป็นแชมป์ประเทศไทยเหมือนกันนะเออ
ใช่ครับ พี่เล็กวิษณุเงินอุดม
อยู่แถววัดมหาเตี้ย
ใช่ครับจรัญสิบสามนะครับแต่ตอนนั้นไม่รู้จักเขา
อืมเออเออเออ เอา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 
ผมไม่รู้จักแก
แล้วรู้ว่าเป็นนักแข่งไหมรู้ว่าเล็กไหมรู้เล็กเป็นไหม
ตอนนั้นน่ะไม่รู้ครับไม่รู้เลยเลยคือไม่รู้ว่าถนนไอ้รอบที่เขาแข่งแข่งกันคือผมไม่รู้
อ๋อไม่รู้ เออ เออเออเออ
ผมเห็นแต่ถนนข้างนอก
เออเออ
ว่ารถคันนี้เขาวิ่ง
เออเออ
ก็เลยเดินเข้าไปดูเขา
อืมอืม
แล้วก็ไปสอบถามเขาแอบถามเขาว่ารถคันนี้ใครทำใครทำ
เออเออ เออเออเออ
ก็เลยรู้รู้ว่าเป็นวิโรจน์ยนต์กำแพงแสน
วิโรจน์ยนต์กำแพงเฮียโรจน์นะ
เฮียโรจน์นะครับ
อ๋อนี่รู้จักเฮียโรจน์ด้วยเหรอ
เฮียโรจน์ ครับตอนแรกไม่รู้จักครับแต่ว่า
อ๋อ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 
ขับมอเตอร์ไซค์มาหาท่าน
แต่รู้ว่ารถคันนี้ไปทำที่เฮียโรจน์มา
ใช่ครับก็เลยไปทำ
แล้วยังไงแล้วแล้วเราก็หาที่อยู่เหรอหาที่อยู่แล้วไง
เสียตังค์ หาที่อยู่ครับรู้ที่อยู่แล้วว่าอยู่ตรงไหนตรงไหน
ว่าอยู่อยู่กำแพงแสน
ใช่ครับขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์
ไปเลยป่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนี่แต่คนเขายกใส่กระบะไปนะ
ขี่ไป เปล่าครับขี่ไป
โอ้โหใจหัวใจนะหัวใจเป็นร้อยเลยนะ
ขี่ไป ไปให้เขาทำ
ค่อยๆค่อยๆฟังนะค่อยๆฟังเรื่องราวของพี่แก่กันนะแล้วเราจะรู้ว่าโอ้โหในอดีตเนี่ยกว่าจะมาเป็นนักแข่งได้หรืออะไรเงี้ยจุดหักเปลี่ยนมันเป็นมายังไงเนี่ยเริ่มผ่อนไม่คนไม่มีตังค์นะเมื่อคนไม่มีตังค์
ครับ ครับ ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็
อยาก
ขับรถไปหาฮีโร่
ใช่ครับ
แล้วไปหาไปหาฮีโร่คุยฮีโร่ว่าไง
ก็ไปให้ไปทำธรรมดามาก่อนนะครับ
ไปบอกฮีโร่ว่าไงตอนอยากรู้จังเลย
ที่ทำมาจ้างทำอยากทำให้มันวิ่งนะครับก็เสื้อฝาครับทำเสื้อฝาท่อเดิมผ่าอะไรแบบเนี้ย
เออ เฮียผมอยากรถให้วิ่ง
ครับเขาก็ถามว่าเอาไมล์เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ครับ
อ๋อก็ถามเลยใช่ไหม
ใช่ครับเอาไมล์เท่าไหร่ก็คือรู้ว่าได้เท่านี้เท่านี้ก็คือก็ทำ
อ๋อ อ่าอ่า อ่า
แล้วก็เอากลับมาขี่ที่กรุงเทพ
แพงไหมแกคิดแพงไหม
สมัยก่อนไม่แพงครับพันกว่าบาทสองพันแบบเนี้ย
เพราะคนชื่อวิโรจน์ยนต์นี่
ใช่ครับ
จูนให้ใครทำให้ใครนี่
ครับ
สมัยก่อนนี่ต้องติดแชมป์นะ
ก็กลับมาแล้ว ใช่ครับวิ่ง
อ่า
พอกลับมาแล้ววิ่งแล้วก็มาเดิมพันกับเขาถนนข้างนอก
ไปให้ฮีโร่ทำใช่ไหม
ใช่ครับ
ปุ๊บเอารถกลับมาก็วิ่งกลางวันก็วิ่งรับผู้โดยสารใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
กลางคืนก็ไป
ก็ไปดูกับเขาแล้วก็ไปหาจับคู่เอาจับคู่เชงข้างนอกเอา
เอาละ ชักเริ่ม อ่า
ก็กลายเป็นได้คู่พอได้คู่แต่ปุ๊บเราก็ชนะ
ได้ตังค์อีก
ได้ตังค์มาด้วยก็เลยเอาตังค์ที่ได้มาเอามาทำเพิ่มอีก
ใส่ลงไปอีก
ครับมาทำเพิ่มอีก
บอกได้ไหมได้กี่ตังค์ตอนนั้น
ไหนครับก็หลักเกือบเกือบหมื่นนะครับหมื่นก็เยอะครับสมัยก่อนเยอะครับ
หลัก สมัยก่อนเยอะนะเมื่อสามสี่สิบปีก่อนเนี่ย
เยอะครับหมื่นเยอะครับแล้ว
เออ ได้กำเงินมา
ครับ
เอาเงินไปแบ่งใครไหม
ไม่ฮะก็เอาเงินเนี่ย
เอาไปลงต่อเลย
เอาไปลงต่อเพื่อจะทำรถ
รถตัวที่ขี่รถตัวที่ขี่คือรถอะไร
อะไรนะครับโนวาครับเป็นโนวาครับผมเป็นโนวาห้าเกียร์
รถตัวที่ขี่โนวา อ๋อ
ครับเป็นโนวาห้าเกียร์สมัยก่อน
โอ้โหแล้วตอนนั้น เฮียโร่ในมือทองเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าตระกูลฮอนด้าเนี่ย
ใช่ครับ
มือทองเลย
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ จับมาก็จับมาเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็กลายเป็นเอาผมมาจับมาแข่งกับรถเฮโร่เอง
มาเจอกับอาจารย์
มาเจออาจารย์แล้วแข่งกันไม่ได้
เอ อ เอาได้ไงอ่ะ
แล้วแล้ววันนั้นก็เลยอาจารย์ก็เลยชวน
เออ
อาจารย์ก็เลยชวนแล้วมึง
อาจารย์คือ
เฮโร่นะครับวิโรจน์ยนต์ใช่ครับเฮโร่เขาเลยชวนชักชวนเข้าสู่สนาม
เฮียโรจน์ชวน หลังจากที่ปล่อยให้เราไปเชงอยู่ตั้งนานนี่นะ
ใช่ครับชักคือเขาเห็นแววครับเหมือนแมวมองครับเหมือนแมวมอง
เออเออเออ เออก็คือเราชนะตลอดจับเชงลบชนะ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 จนกระทั่งมาชนกับไอ้รถไอ้ที่เฮียโรจน์ไปทำมาเนี่ย
ครับ ตัว เขาเดินสายมา
ปุ๊บ เราก็เลยปฏิเสธ
ครับ
เพราะว่าวิไม่เอาเว้ย
แข่งกันไม่ได้อาจารย์
โอ้ สิทธิ์ต้องไม่ลบอาจารย์เนี่ย
ครับ
ก็เลยถอยออกมาแต่เฮียโรจน์ได้คงได้ข่าว
ครับ ครับ
ไอ้ไอ้แก่โอ้โหไม่ชนะทุก
ครับ
นี่รถกูกูทำให้โอ้ชนะตลอดถ้างั้น
ครับ
มาอยู่กับกูไหม
ครับก็เลยเรียกเข้ามาใช่ครับมาขี่รถรอบ
มาขี่รถรอบ
มาขี่รถรอบสนามก็คือจับผมอะไปเรียน
อ๋อ
Racing School
อ๋อไปลง racing school อ๋อจากน้อยมาสามทุกวันโอ้โหเรียนกับคน
กับอาจารย์น้อย ครับไปเรียน ใช่ครับ ไปเรียน Racing School
คนระดับมือสิบประการเลยนะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็พี่ออสอนันต์มีพเนียดที่เสียชีวิตใช่ครับ
โอ้ อันนั้นมีเพเนียดอีก อ๋อไอ้เจ้านกขมิ้นเหลืองอ่อนนี่นะ
แกก็ ใช่ครับแกก็ช่วย train ช่วยอะไรแบบเนี้ยฮะ
อืมเออเออ
แล้วก็ได้แชมป์ One Make Race
ได้แชมป์เลย
ปีแรกได้แชมป์เลยได้แชมป์ One Make Race โนวา One Make Race
แม่พูดถึงตรงนี้เรามันเลยนะฉันเริ่มมันประวัติประวัติของพี่แก่นี่โคตรมันเลยเอาต่อต่อเลย
ครับ ครับแล้วก็ได้แชมป์ One Make Race แล้วก็ปั้นขึ้นมา
พอได้แชมป์ อีกแล้วไงต่อ
ปั้นขึ้นมาอยู่
ตอนนั้นอยู่อยู่ฮีโร่นะ
อยู่กับเฮโร่ตลอดครับมา class C
ได้แชมป์ One Make Race แล้วแล้วนายย้ายทีมไหม
ก็โดนปัดขึ้นไม่ย้ายครับโดนปัดขึ้นไป
อ๋อไม่ย้ายอ่ะ
class C
อ๋อเพราะเป็นแชมป์
ปัดเกรด
One Make Race แล้วนี่
ใช่ครับ
พูดง่ายๆคือมือใหม่ครับเสร็จแล้วก็ต้องปัดขึ้นไป
ครับ
C แล้ว
ปัดเกรดขึ้นไป class C ไป class C เสร็จปุ๊บ
อ๋อ
ขึ้นไป class B ต่อแต่ class C
เป็นแชมป์ C ปั๊บขึ้น B ต่อ
ครับ พอ class B แล้วทีเนี้ย มันตันพอตันไปไม่ได้เพราะว่าตอน
อ้าวทำไมอ่ะ
class B เนี่ยคือเฮียโรดอ่ะก็ไม่ได้ทำหยุดทำอยู่พักหนึ่งก็คือย้ายกลับมาอยู่กับพี่หนุ่ม
เออ เออเออ เออเออ
ย้ายมาอยู่ย้ายมาอยู่กับพี่หนุ่ม
ใครย้าย
ผมตัวผมเองย้ายมาอยู่กับพี่หนุ่มหนุ่มวัดกำแพง
อ๋อเหรอ เอาแล้วแล้วย้ายนี่คือเขา เออพี่หนุ่มนี่เขามา
ทักซิโดวิ่งครับ
มาติดมาติดต่อเราหรือไง
มาผมไปขอครับไปกับพี่นายสองคน
ก็คือทาง อาจารย์โรจน์เนี่ย
ครับ
เขาหยุดก่อนหยุดทำรถ
เขาหยุด ใช่ครับ
ก็เลยเอ๊ะจะตัวเราหยุดไม่ได้
ครับ
ก็เดินไปหาพี่หนุ่ม
ใช่ครับ
พี่หนุ่มครับมากับมากับพี่พี่นาย
ถูกครับมากับพี่นายสองคนครับ
พี่วินัยเฉลิมวัฒน์ พี่หนุ่มครับขออนุญาตสองคนอยากขี่
ครับ
พี่หนุ่มตอบว่า
โอเค
โอเค
ก็เลยจับมาขี่ทักซิโด
เพราะตอนนั้นพี่หนุ่มนี่เสือคาวาเลยนะ
ใช่ครับมาขี่คาวาซากิทักซิโดกับพี่หนุ่ม
เออเออเออ
ก็ได้แชมป์ได้แชมป์ปีแรกก็มาก็ได้แชมป์เลยพอได้แชมป์เสร็จปุ๊บสองคนกับพี่นายก็ผลัดกันคนละปี
เออเออ
ได้แชมป์แล้วก็โดนปัดขึ้นไปกับเอเลย
เออขึ้น โหนี่ฟังเรื่องราวของพี่แก่มันโคตรโคตรโคตรมันเลยนะผมว่าใครฟังดูก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะเราเราอยากให้ให้ทุกคนได้รับรู้ข่าวสารคนรุ่นเก่านี่กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้มันต้องแบบสู้ด้วยชีวิตนะมันมีติดขัดอะไรไหมตอนที่อยู่กับพี่นาย
ครับ คือ ครับ มีครับมีครับคือคือไปอยู่ตรงนู้นปุ๊บเนี่ยสปอนเซอร์ตัดสปอนเซอร์คือสปอนเซอร์เขาตัดแล้วเพราะว่ามันไม่มีผลงาน
อยู่กับพี่พี่หนุ่ม หมายถึงทาง
ช่วงที่เราก้าวขึ้นไปสู่
ทีมทีมพี่หนุ่มใช่ไหม
ไม่ฮะพี่นายขึ้นไปอยู่กับพี่นาย
ทีมพี่เออเออ เออ
แล้วสปอนเซอร์เขาตัดคือเราไม่มีผลงานพอเราไม่มีผลงานสปอนเซอร์เขาก็ตัดแล้วประจวบเหมาะกับบริษัทกอรี่คาวาซากิเขา move
เออ
พอเราไปตัดกอรี่คาวาซากิเขา move ก็เลยกลายเป็นไม่ได้ทำ
เออ เออ
แล้วก็หยุดพักไป
เออ
ก็หลายปีครับ
คือเราไปอยู่รอบๆนี่กี่ปีตั้งแต่เฮียโรจน์จนถึงพี่หนุ่ม
อยู่รอบๆเกือบเกือบก็ต้องมีเกือบเกือบยี่สิบปีครับ
เกือบยี่สิบปี
เกือบยี่สิบครับเพราะเฉพาะอยู่กับวิโรจน์ยนต์กำแพงแสนก็สิบสองปีแล้วครับผมได้แหนบทองคำด้วยครับ
เออฮะไหนลองคำเป็นยังไง
ครูสนองเป็นคนตั้งให้ครับ
อ๋อเป็นยังไง
ครูสนองก็ยกแหนบทองคำให้ผมเพราะว่าผมเองอยู่นานที่สุดครับกับวิโรจน์เฮียโรจน์นะครับ
เหมือนผู้ผู้ใหญ่บ้านนะ
ใช่ครับอยู่นานที่สุด
<laughs> เหรออ๋อเป็นประวัติศาสตร์ตัวเอง
ครับ
อ๋อ
ไปกินไปนอนอยู่กับเฮียโรจน์เหมือนพ่อคนหนึ่งอะครับ
เฮียโรจน์สิบสองปี
ครับ
มาอยู่พี่หนุ่มอีกแปดปี
ครับผม
ทำทักซิโด จนทักซิโดช่วงนั้นติดตลาดขายรับขายดีขายดีเทน้ำดีท่านะ
ครับ ครับขายได้ขายดิบขายดีใช่ครับ
กับชุดสีเขียวเนี่ยนะ
ครับตะเวนแข่งสนามบินกันโดยภายใต้การสนับสนุนของสิทธิผลเนี่ยแหละครับ
อ่า เออ อ๋ออ๋อสีที่ผมนี่เขาเออ
ของป๋าป๋าที่เป็นคนสนับสนุนสมาร์ทสปอร์ตเนี่ยครับแล้วก็ไอ
เออเออ เออไปตะเวนสนามบินสนามพีระสนามอะไรไปแข่งกัน
อาร์ซีดีไอ ดีใช่ครับ ใช่ครับไปทุกสนามแล้วก็ไปแล้วก็หยุดไปสักพักหนึ่งพอจากนั้นเสร็จปุ๊บ
เออเออ เออ ไอ้ที่อยู่ตอนนั้นเพราะอะไร
เพราะว่าเรามีภารกิจก็คือไปแต่งงาน
เออ
ไปแต่งงานกับแฟนที่ประจวบคีรีขันธ์
ก็เลยกลับไปอยู่ประจวบอ่ะ
ใช่ครับไปอยู่ประจวบสองปีไปอยู่ประจวบกับพี่นายสองปีก็คือไปทำงานอยู่ที่นู่น
อ๋อ อ๋อ อ๋อพี่นายเขาตอนนั้นอยู่ที่ประจวบ
ใช่อยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ก่อน
พี่นายเฉลิมวัฒน์อยู่ที่ไหนเขาทำเกี่ยวอะไร
ใช่ครับแล้วพอกอรี่มูฟปุ๊บพี่นายก็เลยย้ายกลับไปอยู่บ้านที่ลพบุรี
อ๋อตอนนั้นอยู่ประจวบ
ครับ ใช่ครับ
พอหลังจากที่กอรี่ยุบปั๊บ
ครับ
กอรี่ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเป็นไอ้ไทยคาวาซากิเนี่ย
ครับครับ
ก็ move ไปอยู่ที่
กลับไปอยู่ที่บ้านเดิมแก
ที่ บ้านเดิมลพบุรี
ใช่ครับที่ลพบุรี
อืมแล้วพี่แก่ปะ
ครับผม แล้วตัวผมเองผมเองผมก็กลับมาอยู่บ้านที่กรุงเทพ
ทำอะไรตอนนั้นช่วง
ตอนตอนนั้นน่ะกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ขับแท็กซี่
ขับแท็กซี่
ไม่มีอะไรทำก็ขับ
อาชีพอิสระ
ใช่ครับอาชีพอิสระก็คือขับแท็กซี่
อาชีพอิสระ
ครับ
และ
ถูกครับแล้วก็มาเจอกับพี่หนุ่มวัดกำแพงอีกรอบหนึ่ง
อืม อ้าวมาเจออีกรอบอีกเหรออ๋อ
เจออีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เปลี่ยนเป็นยุคแดดนะ เป็น Honda Dash
เอาเหรอ นี่คือจุดกำเนิดเลยป่ะ
ครับจุดเปลี่ยน
ที่เขาเรียกจิ๋วจรวดเนี่ยนะ
ถูกเลยครับจุดนี้เลยครับภายใต้
พี่หนุ่ม พี่หนุ่มเขาว่าไง
พี่หนุ่มเขาบอกเฮ้ย มันมี drag bike แข่ง
เออ
เอาไหม
เออ
พี่หนุ่มถามก็เลยเอาเดี๋ยวพี่ว่าไงก็ว่าตามกันแล้วพอดีจังหวะได้การสนับสนุนจาก ไอ อาร์ ซี แล้วก็ ดี ดีแล้วก็สิทธิผลของป๋าครับ
อ๋อ เออเออ
สนับสนุนก็เลยโอเคได้ไปแข่ง
อ๋อ
ในรายการ drag bike เขา
อ๋ออ๋อ
ก็ได้แชมป์ประเทศไทยสามปีติด
เป็นยังไงเป็นยังไง
ครับ
กำธรชูนุกูลวงศ์ไม่ใช่ธรรมดาผมเอามาคุยด้วยไม่ใช่ธรรมดานะครับตั้งแต่เริ่มคุยมาตั้งแต่เฮียโรดมานะครับก่อนเฮียโรดเนี่ยไปวิ่งไปจับเชงก็ พูดง่ายๆไหมแดกเขาแดกแล้วแดกอีกแดกอีกจนกระทั่งต้องวนมาเจอกับเฮียโรดต้องสละตัวเองอะไม่เอากูไม่ยอมแข่งกับรถอาจารย์สำนักเดียวกัน จนกระทั่งเข้าตาเฮียโรดเฮียโรดก็ดึงมาเป็นแชมป์อีก
ครับ
อยู่กับเฮียโรดมาจนกระทั่งพออยู่อยู่พอออกมาจากเฮียโรดเฮียโรดเลิกทำมาอยู่กับพี่หนุ่ม
หนุ่มวัดกำแพง
ปีละเป็นแชมป์อีก
ใช่ครับ
ทักซิโดเป็นแชมป์อีกแชมป์ประเทศไทย
ใช่ครับ
อ้าวอยู่พี่หนุ่มอยู่พักหนึ่งเลิกทำเอาหยุดหยุดหยุดกลับไปค้าขายไปขี่แท็กซี่ด้วยความเร็วก็ยังชอบขี่รถอยู่ก็ไปขี่แท็กซี่ซะขี่แท็กซี่เสร็จก็ขี่ไปขี่มาไปเจอพี่หนุ่มอีก
ครับเรียกกลับมา
พี่หนุ่มเรียกเก่าแข่งแดงอีก
ครับ
คว้าแชมป์แม่งอีก
ขอแชมป์อีกสามปีซ้อน
สามปีโอ้โห
ครับผมแชมป์ประเทศไทยรายการ drag bike เนี่ยครับสามปีติดเลยแล้วก็
ของของนักคงเดช
ของ ใช่ครับป๋าของเดชครับที่จัด
อืม Maximum Speed
แม็กซ์บริษัทแม็กซิมัมสปีดจัด
อืมเออ
นะฮะ
สามปีซ้อนเลย
สามปีติดก็พอพอจากนั้นเสร็จปุ๊บมันเป็นรถเดิมแล้วกติกามันเปลี่ยน
เออเออ
กติกาเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยก็กลายเป็นรถ open
ยุคนั้นมันสี่ร้อยสองไง
เป็นสองร้อยหนึ่งก่อนครับสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยหนึ่งแล้วนะ
สองร้อยห้าสิบที่สนามแข่งครับสนามนครชัยศรี
อ๋อสองร้อยห้าสิบ อืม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 
สนามนครชัยศรี
จุดเริ่มต้น
เป็นจุดเริ่มต้นของผมเลยที่แข่ง
อืม
drag bike
เออ
เป็นแข่ง drag bike ทางตรงนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของ
ครับครับ
drag bike ทางตรงที่มีจนทุกวันนี้
เออเออเออ
ก็พอมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็คือสามปีพอกติกามันเปลี่ยนก็เลยกลายเป็นผมพลิกผันเอง
เออ
ก็คือเลิกหมดทุกอย่างก็คือเลิกไม่ไม่เอา
อะไรอะไรอะไรทำให้เรา
คือคือตอนนั้นเนี่ยคือกติกามันเปลี่ยนแล้วปุ๊บเนี่ยผมมีปัญหาทางครอบครัวด้วยผมมีปัญหาทางครอบครัวผมก็เลยเลิกแล้วก็ไม่ไม่เอาเลยก็หันหลังให้วงการเลย
เออ เออ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตั้งชีวิตที่เราเมื่อกี้คุยกันนะตั้งแต่เริ่มต้นจำความได้สิบกว่าขวบเนี่ย พี่แกบนั่งอยู่กับความเร็วมาตลอดเลยนะชอบความเร็วตลอดเลยนะ
อยู่กับความเร็วครับ ใช่ครับใช่ครับ
วิ่งโหยหาหามันอย่างเดียวเลยนะแต่ถึงวันหนึ่งต้องหยุด
ใช่ครับ ถูกครับเพราะว่ามันมีจุดพลิกผันบางส่วนที่
เพราะ คือมันมีปัญหาทางทางบ้านอะทางครอบครัว
ใช่ครับมันเป็นปัญหาทางครอบครัวแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยน
ก็หยุด
ที่ทำให้เราต้องออกไปเลยไม่หยุดเลยแล้วผมก็ตัดออกหมดทุกอย่าง
หยุดเลย
แล้วจน
โอ้ทำใจได้เหรอ
มันคือก็แอบดูครับไปแอบดู
เอออ๋ออ๋อแต่ยังดูอยู่แต่แต่จะให้ตัวตัวเราเข้าไปยุ่งไปวุ่นวายเราไม่เอาแล้ว
ใช่ครับ ไม่เอาก็คือไม่แข่งไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นก็คือแอบดูไปคอยแอบดูเขาว่าเฮ้ยเขาแข่งกันสนามไหนสนามไหนอะไรประมาณนั้น
อ๋อ ดู
แล้ว
ดูแบบไหนชอบดูแบบไหน
ก็คือดูดู drag bike เนี่ยแหละครับไปดูทาง
ทั้งแดกทั้ง
drag แต่ว่าติดตามทางเพราะมันเปลี่ยนยุคเป็นโซเชียล
เออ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 
พอเปลี่ยนทางโซเชียลปุ๊บเนี่ยเราติดตามง่าย
เออ
แล้วกับบ้านผมเนี่ยกับ บาน
เออ
บานคือชุดกรรมการเนี่ยนะครับ
เออ เออเออ
กับบานเนี่ยอยู่ใกล้กันแล้วผมมาสนิทสนมกับบานเนี่ยเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนกันตอน
เออ บานบดินทร์เจ้าของชุดไฟ
ใช่ครับ
ชุดแรกของประเทศไทยเนี่ยนะเออเสาต้นคริสต์มาสเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับสิ่งตรงนี้อาจจะไม่มีคนรู้นะครับนี่เลยฮะตอนนี้เขาพลิกผันไปแล้ว
อืม เอ อ เพราะว่าพี่เพราะว่าตัวพี่บานบานราชพฤกษ์เนี่ย
ครับ
ก็บานบดินทร์เนี่ยก็คืออดีตนักแข่งเหมือนกัน
ครับ ก็คืออดีตนักแข่งเหมือนกัน
อ่าแข่งมอเตอร์ไซค์เหมือนกันเออ
ครับผมคนบางเดียวกันก็คืออยู่แถวๆเดียวกัน
เออ แล้วก็เลยพออยู่ใกล้ๆกัน
เขามาเจอกันก็คือจอดรถคุยกันบ่อย
เออเออ
คือผมก็มาขับแท็กซี่แหละ
เออเออ
ก็มาคุยกันบ่อย
พอขับผ่านมันก็จอด
ครับถูกครับก็เจอกันใช่
แวะคุยกันเฮ้ยเป็นไงเป็นไงปานเป็นไงบานเป็นอะไรก็ว่า
ครับยัง เหมือนเดิมความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมอยู่บางทีก็เจอป๋าอะไรบางทีก็เจอป๋าอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเจอกันพอเจอกันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยบานก็เลยปรึกษา
อืม เออ เออเออเออ เออ อืม
ว่าเฮ้ย ป๋าเขาขาดอะไรแบบนี้
อืม
อะไรเนี้ย
เออ
เอาเอาไหมทำไหมผมก็เลยมาเจอป๋า
เออ อ
ก็ได้มาเจอ๋ป๋านี่คือจุดที่ขึ้นมา
อนี่จุด จุดที่ทำให้เรามาเจอกัน
ใช่ครับที่
กำลังจะถามอยู่เลยว่าแล้วตอนนี้ทำอะไร
ใช่ครับ
ก็คือมาทำงานที่
มาทำงาน
งาน ไอ ซี Life Flight
ใช่ครับณปัจจุบันตำแหน่งตรวจสภาพครับ
ตำแหน่งอะไร เป็นหัวหน้าตรวจสภาพ
เป็นหัวหน้าตรวจสภาพของรายการ ไอ อาร์ ซี ดี ดีและพวกไลฟ์
คอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของกฎกติกา
ใช่ครับดูกติกากฎแล้วก็เรื่องการแข่งขันแล้วก็น้ำหนงน้ำหนักอะไรประมาณนี้แล้วก็ตรวจวัด
มัน มีมีถามจริงอ่ะมีมีเอียงไหมเอียงเอียงโดนเอียงไหมอ๋อ
ไม่เคยครับไม่เคยครับมีแต่พี่ๆน้องๆเห็นหน้ากันหมด
อ๋อ
คือบางครั้งปุ๊บเนี่ยเรายืนอยู่ตรงกลาง
ครับ
เรายืนอยู่ตรงกลางเราไม่สามารถไปเอียงข้างใดข้างหนึ่งได้
เออคนนี้ก็พี่คนนี้ก็น้องคนนี้ก็เพื่อน
ในเมื่อผิดก็คือ ใช่ครับใช่ครับในเมื่อผิดก็คือผิดแล้วถ้าถามว่า
พี่น้องกันหมด
เราไม่กลางเนี่ยกติกาของที่เรามีอยู่ในรายการของเราถ้าไม่กลางก็ออกมาบอกเรา
เออเออ
ออกมาบอกเราถ้าคนไหนไม่กลางแต่เวลาเปิดก็เปิดให้เห็นทั้งคู่
เออ เออเออเออ
เปิดให้เห็นทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายหนึ่งสองสามยืนอยู่ด้วยกัน
ไม่ได้กั้นคอกแอบเปิดนะเออ
ไม่ไม่มีเขาไม่มีหลบไม่มีเลี่ยงก็เปิดแล้วแถมให้เขาวัดด้วย
เออเออ เออเออเออ
ผมวัดอ่านให้ผมฟัง
เออ
ข้องใจไหมอ่าวัดอีกรอบ
ผมไม่ได้วัดเองด้วย
ผมไม่ได้วัดเองด้วยให้คุณอ่าน
เออเออ
ให้คุณอ่านแล้วให้คุณจับ
เออ
เขาเห็นก็คือผมอยู่ตรงกลาง
ทำอะไรก็ได้ให้มันยุติธรรม
ใช่ครับกติกาเราเปิดกว้างกติกา
สร้าง สร้างชื่อสร้างอะไรมาขนาดนี้
ครับ
ที่เราจะคุยตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะเพราะ จริงตัวของกำธรชูนุกูลวงศ์ก็ไม่ได้มีเรื่องของปัญหาแต่มีแต่คนใส่ความเท่านั้นเอง เราก็ต้องมายืนยันก็ปกติคนคนที่เสียประโยชน์ก็จะอ้างว่านู้นเออแต่คน
<laughs> ครับ พูดไป ครับผม
คนที่ได้ประโยชน์ก็
คือบางรายการเนี่ยกติกาของเรากับของเขาไม่ตรงกันแต่คุณไปอยู่ตรงนู้นแต่คุณอ่านให้กว้างหน่อย
เออ เออเออเออ อืมอืมอืม
คุณอ่านให้กว้างหน่อยของเราอ่ะ เราเองเนี่ยกติกาเราคุมหมด
เออเออเออ
คือคุมทุกอย่างที่ไม่ต้องมาไอ้ปัญหาคือในฐานะคนเคยทำรถแข่งนะครับ
เออเออ
มันคือปัญหาจุกจิก
เออเออเออ
พวกเราคือเราไม่ไปมองตรงนั้น
เออเออ
เรามองว่าไอ้สิ่งที่เราไม่ได้ระบุ
เออ
ก็คือคุณก็ทำไป
อืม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 
แต่ถ้าทำไปปุ๊บเนี่ยถ้ามันแตกต่างกันคุณก็มาบอกพวกเราเราสร้างกติกาจากทีมแข่ง
เออ เออเออ
แล้วถามเขา
เออ
รอบๆข้างกติกาจากทีมแข่งให้เขาเข้ามา
เอาจากส่วนรวม
ใช่ครับ
เอามาล่อนและให้อยู่ในสังคมเดียวกันในกติกา
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยคือกติกาของ ไอ อาร์ ซี คือมือใหม่ ตรงนี้ตรงนี้คือจุดตรงนี้คือสร้างมือใหม่ขึ้นมาป๋าสร้างมือใหม่ขึ้นมาโดยเฉพาะ ป๋าสร้างมือใหม่ขึ้นมาโดยเฉพาะกติกาเนี่ยมันก็อยู่ในกรอบของมือใหม่
เออเออ
ที่สามารถควบคุมรถอยู่
อืมอืม
ที่บอกว่าไม่กลางหรือว่าผมผมในฐานะผมเป็นคนเคยแข่งรถ
เออ
ผมเป็นคนเคยทำรถ
เออ
แล้วผมเองเคยขี่รถ
เออ
คำว่าไม่กลางเนี่ยผมก็ยังงงว่ามันคือตรงไหนที่บอกว่าไม่กลาง
<laughs>
นะฮะ
เออ
ตรงไหนที่บอกว่าไม่กลางพี่พี่พี่ช่างทุกคนเนี่ยพี่พี่ช่างทุกคนอ่ะบางคนก็อายุมากกว่าบางคนก็อายุน้อยกว่าเทคโนโลยีก็คือคุณคุณมีเทคโนโลยีของคุณ
เออ เออ อืม เออเออ
ผมก็มีในส่วนของผม
เออ
คือเราก็มาแลกเปลี่ยนกันตรงไหนที่คุณบอกว่าไม่กลางผมยอมรับนะครับว่า
อืม
ตรงนั้นคุณบอกแต่คุณก็มาบอกผมด้วย
อืมอืม
ว่าตรงนั้นน่ะคือไม่กลางแล้วเราก็พัฒนาขึ้นมาหา
อืม
ในส่วนตรงนั้น
คือมันจะต้องมีหาจุดลงตัวให้ได้
ใช่ครับ
อย่าไปคิดเองอย่าไปเออเองต้องมาคุยกัน
ใช่ครับ ครับ
การสื่อสารเท่านั้นแล้วคิดว่าจะทำพวกนี้อีกนานไหม
ก็มันขึ้นอยู่กับว่าการให้โอกาสของสปอนเซอร์หรือว่าป๋าอย่างเงี้ยบริษัทสิทธิผลเนี่ย
เออเออ เออ
เขาให้การ สนับสนุนเราว่าเออให้เราดำเนินการอยู่ไหม
คนอื่นนะคนอื่นนะ พอไม่แข่งรถแล้วก็มาเปิดร้าน
ครับ
ทำนู่นทำนี่นะแต่เรา
ผมทำมาหมดแล้วครับ
อ๋อ
ผมทำมาหมดแล้วครับแต่ส่วนใหญ่แล้วคือ
อืม
พอทำ <laughs> มันมันมีปัญหาครับ
อืม
พอมันมีปัญหาปั๊บเนี่ยพอมีปัญหาสู้ว่าเราไม่ยุ่งดีกว่า
เราอยู่ในจุดของเราดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับแล้วมาเจอเพื่อนอย่างเงี้ยฮะเพื่อนดึงเงินเข้ามาแล้วก็มาทำแล้วก็มาปั้นน้องๆให้เข้าจากถนนมาสู่สนามเพราะว่าเขายังมองภาพเราว่าเราไปแว้นอยู่บนถนนนอกอยู่ตลอดทั้งๆที่บางครั้งอ่ะเราไม่ได้ไปแว้นอยู่ข้างนอกเรามาอยู่ข้างในแล้วนะเรามาอยู่ข้างในแล้ว
อืม อืมอืม อืม อื ม อืมอืม แต่ภาพ
ภาพมันก็ยังออกไปอยู่
อ่าฮะ
ภาพมันก็ยังออกไปอยู่เพราะว่าเราเราเราไปเปิดร้านเจ้าหน้าที่ก็ถามหาอยู่ตลอด
เออ
เพราะว่าเขาเขามาเช็คอินอยู่ตลอดแหละครับ
ฟังเรื่องราวของ พี่แกบกำธรชูนุกูลวงถึงช่วงนี้แล้วผมว่า ผมว่าผมปล่อยให้ให้พี่แกบพูดยาวๆไปเลยนะเพราะอะไรเพราะผมอยากให้ทุกคนมีความเข้าใจและมองสังเกตนะครับว่าแววตาเวลาการพูดของ ของพี่พี่แกบเนี่ยจากจุดเริ่มต้นชีวิตตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบที่โลดแล่นอยู่บนโลกความเร็วถึงวันนี้ก็อยู่ในวงการความเร็วแต่ว่า อันหนึ่งนะ อันหนึ่งที่มันทำให้เราได้สะท้อนให้เห็นตัวตัวตัวตนของของแกบคืออะไรรู้ป่ะครับ เมื่อถึงจุดหนึ่งถ้ามันไม่ใช่คือหยุด
ครับ
อย่าฝืนตัวเอง
ใช่ครับ
มันถึงจุดหนึ่งก็หยุด เฮ้ยสิ่งนี้ผมผมว่า พี่แกบมีสติ แล้วอยากให้ทุกคนอะลองมองมองพี่แกบดีๆนะครับลองเข้าไปเปิด แล้วก็ดูหลายๆรอบก็ได้นะครับแล้วจะรู้ว่าเขามีช่วงชีวิตของเขานะมาถึงจุดหนึ่งเขาก็หยุดมาถึงจุดหนึ่งเขาก็หยุดไม่ใช่ดื้อรั้นเดินชนต่อไปแล้ววันนี้เขาก็ยังอยู่
ครับ
แล้วเพราะว่าเพราะว่าเขาเขาเขามีเอกลักษณ์เป็นตัวตนแบบนี้ไง บางทีบางครั้งอะเจอเพื่อนกับสะอาดจำได้ไหม เจอเฮียโรดเฮียโรดเขาเรียกมาเป็นนักแข่ง เจอพี่หนุ่มพี่หนุ่มบอกเฮ้ยมามาแข่งมาขี่รถให้ผม หายไปอยู่พักหนึ่งกลับมาก็เจอเฮ้ยมามาตกน้ำไม่ไหล
ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมครับไม่เคยเปลี่ยนแปลง
เออตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไงวินัยเฉลิมวัฒน์เอ้ยขี่รถด้วยกันเฮ้ยแกมาอยู่ด้วยกันที่ ที่ที่ประจวบ
ครับ
อ่าไปอยู่ด้วยกัน ดึงช่วยกัน อยู่กับงาน Life for Life อยู่ดีๆปุ๊บเจอกันเอ้ยพี่แกมาช่วยตรวจสภาพรถมันก็จะดึงจุดมา บานบดินทร์เขาก็เฮ้ยมาช่วยงานตรงนี้หน่อยมา
ทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกันกับบานนะครับ
อ๋อนี่เห็นไหมมาช่วย
ตอนนี้เป็นแชมป์ประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วครับมือปืนทีมชาติครับ
ยิงปืนนะ <laughs> โอ้เนี่ยเรื่องราวอย่างเงี้ยผมอยากจะเอามาสะท้อนให้พวกเราได้ดูอ่ะรู้จักประวัติศาสตร์รู้จักประวัติและอดีตของผู้ชายคนหนึ่งที่เกิดอยู่บนโลกใบนี้ แล้วเส้นทางชีวิตมันไม่ได้รวยล่ำเหมือนกับชาวบ้าน
ไม่ละครับเราพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่
แต่ มีความสุขไง
มีความสุขครับ
เมื่อกี้อย่างที่บอกว่า ขับแท็กซี่
ครับ
กล้าพูดเสียงดังเลยเมื่อกี้ถามว่าตอนนี้ทำอะไรผมขับแท็กซี่
แท็กซี่ ครับ
อาชีพที่แต่มีความสุข
ใช่ครับ
ใครมองเอ้ยไอ้พวกขับแท็กซี่แต่ขอโทษนะครับเขามีความสุขกับคนที่คนที่มีอาชีพมีหน้าที่การงานดีๆนะ
มันมันกินอิ่มนอนหลับไม่ต้องไปนั่งวุ่นวายกับชีวิตใครไม่ต้องอะไรกับใครครับ
คนร่ำคนรวย อืมอืม
และอีกอย่างเนี่ยพอมาเจอป๋าเนี่ยมาอยู่กับเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยมันคือตรงตัวเรา
อื
มันคือตรงตัวเราตรงจุดเราไฟบางครั้งนาฬิกาในการจับเวลาอะไรประมาณนี้ครับนะครับในการแข่งรถทุกอย่างนะฮะ
ม อืม อืม
หรือว่าการแข่งขันกีฬาเกือบทุกประเภทความสำคัญที่สุดก็คือระเบียบและวินัยในตัวคุณเอง ถ้าตราบใดคุณไม่มีระเบียบและวินัย
อืม
ไม่มีแล้วครับเรียบร้อยฮะ
เห็นไหม ให้ฟังแนวคิดยาวๆไปเลยครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าอ๋อชีวิตแนวคิดของเขาเป็นแบบนี้เราคุยกันมาค่อนข้างยาวเลยนะครับต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับแล้วแต่เราจะต้องไปติดตามดูเส้นทางชีวิตของของเอ่อกำธรชูนุกูลกันต่อไป เส้นทางชีวิตเขาจะเป็นยังไงต่อผมเชื่อว่าหลายคนคงอยากรู้ วันนี้เอามาบอกมาเล่ามาบอกกล่าวแล้วก็มาเป็นแนวทางให้กับสำหรับใครบางคนสำหรับที่คิดว่าอุ้ยฟังแล้วมันมีประโยชน์ก็เอาไปใช้ครับแต่ถ้าไม่มีประโยชน์ก็ปล่อยเลยไป แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ สัปดาห์หน้าวันนี้ก็คงจะต้องลากันขอบคุณแกบมากนะครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับนี่ขอบคุณครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับมอเตอร์สปอร์ต เราอาสาไปหาคำตอบให้คุณ คนไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรมัน
ค้นพบหาวันเดือนเจอกันแล้วที่ที่ประปาเนี่ย จริงตัวนี้มันเป็นโซ่ที่
ครบทุกคนได้ทุกคำถาม กับเรา GRID START ทุกแพลตฟอร์มบนโซเชียลมีเดีย ที่ GRID START
ก็ชนะทุกสนาม
แล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ
สนามลพบุรี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ